ตามป้งอยู่ตรงนี้ มันสูง ตัวนี้นี่ สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาจอบสูตรพี่น้องเอ้ยจอบสวนมันละ ขี่รถมาพี่น้อง ตอนนี้ค่ำๆแรงๆห้าโมงกว่าเลยละ มาเยี่ยมเบิ่งฝนตกมื้อเว้นนี้ ตกกันมีแห้งพอแล้วล่ะ พอดีแข้งเป๊ะพี่น้องเอ้ย พอดี มันก็เฮ้มัน มันก็คือสิมีแห้งได้จักหน่อย ไปเยี่ยมเบิ่งพี่น้อง ตัวปุ้งก็ปุ้ง ตัวตายก็ตายพี่น้อง เขาก็มาหดมันนั่นละกับบ่ได้ มาหดอีเลยพี่น้อง เอาไปเบิ่งก่อน ตกก็ ใครก็มีตกพี่น้อง มันก็ พอ มีแห้งเลยจังน้อย <coughs> แถวนี้นะมัน มีป่งละมันเป็นโพน มันมีสุมพี่น้อง แตะน้อยนึงก็มี บ่เลือสุมมันก็ป่งแน่ บ่เริ่มมีสุมมันก็ มีเกิด ไปเบิ่งข้างนั้นบัดนี้ แถวนี้น้ำมันสูง มันก็เลยตรงยาวแน่ แถวนี้จะมีว่าแล้วมันหม มันสูง อืม มันตายไปเนาะ ฝุ่นมีห้ามมัน มันสูง แถวนี้นะป่ง ยาวกว่าจุอื่นเนาะ สามแถวนี้นะ แถวนี้นะมัน ยังมียาวกันเลยตัวตาย ส่วนหลายก็ตาย แถวส้นตอนนี้ ดินก็มีจะซุ้มไปเลย ถ้าดินจะซุ้มกว่าทางนี้ มันก็เลย ป่งยาวพี่น้อง ตัวนี้แถวนี้เสียหายนัก มีจะป่งหลาย และเราจะปลูกมาปลูกคืน สองสามทิศแล้วนี่ จนจะเข้าเดินแล้วแหละพี่น้องเดินแล้ว ปูนี่ หลายมือเติบแล้ว ถามป้งอยู่ตัวนี้ มันสูง ตัวนี้นี่ เออ รู้ไหม อ๋อบักดำมึงไปเตะมันได้ ตัวนี้ มันสิป่งอยู่วะนี่ เดี๋ยวลำมันจะตายมันตายพี่น้อง ฝนห้าม เหี่ยวน้องก็มีนี่ สรุปแล้วก็ ตัวที่มันเงาะมัน ย่างมันป่ง มีอยู่แต่ว่าได้ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือหันก็ ตัวมันมีป่งตัวมันตาย มันตายตอนมันแดดๆนี่แน่ตอนมันเงาะแน่แล้วก็มันเงาะออกมาแล้วมันก็ เหี่ยวตายนะเพราะว่าฝนมีตกห่ำ เอามาหดก็มาหดแต่เทื่อเดียวนั่นแหละแต่ตอน เอาถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้องเลย หลังจากนั้นเราก็บ่มีเวลามาโพส เพราะว่าไปเฮ็ดเวียกอื่นนะ อันนี้ก็ดีแต่ฝนตกห่ำอีกมือเสาร์นี้มือเพนนี่ละ ก็มีแห้งไปเลยกับมันก็คือสิมีแห้งได้จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า มันก็สิชื้นๆแน่ หลังจากที่ฮ้อนอบเอามาหลาย ติมันพี่น้องเลย มีโป่งตัวนี้ก็ถือว่า พอแห้งอยู่ละ สมควรอยู่พี่น้อง แต่ มาฮอนนี้ก็สิมีปืนหลายพี่น้อง มีแต่เอ็ดคลิปมาจอบเบิ่งโซนซื้ออัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง ส่วนมันเฮา ยังแต่อยู่เฮิรนนะ อยู่เฮิรนก็จักมื้อละสิได้ไถ ไถยังไม่ได้ไถซ้ำ หลานยังอยู่เอ็ดอยู่พี่น้อง จะน้อยก็สิไป ไถ หน้ายอดข้าวยอดหน้าพี่น้อง หน้าโคกพู้นแหละมันยังบ่ทันได้ไถซ้ำ จากมือเลยมันฮ้อน มันแดดก็ดอก สำหรับคลิปนี้ก็สิขอ จบคลิปเพียงแค่นี้พี่น้องเอ้ยขอขอบใจสำหรับทุกท่านที่เฮาเบิ่งคลิปมาตั้งแต่ต้นจนจบ เบิ่งแล้วแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาพี่น้องเอ้ย แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป